พระอาจารย์พร้อมด้วยผู้นำบุญในจังหวัดสระบุรีนะครับได้ลงพื้นที่เชิญชวนคุณครูและนักเรียนในจังหวัดประกอบไปด้วยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกแปด วัดเหวลาด โรงเรียนบ้านโป่งเก้ง และโรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก ได้เข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก ซึ่งได้รับการตอบรับจากทุกสถานการศึกษาอย่างดีทีเดียวครับ โดยน้องๆนักเรียนนะครับเมื่อได้ร่วมกันนั่งสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิก็จะมีผลกับการเรียน และที่สำคัญนะครับถ้าหากทุกคนในโลกนี้ได้ทำสมาธิจนได้สัมผัสกับสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในอย่างแท้จริง เมื่อนั้นนะครับก็จะทำให้โลกของเราใบนี้มีสันติสุขที่เกิดขึ้น และก็ในโครงการนี้ครับจะเป็นไปเพื่อการบันทึกสถิติระดับโลกของ Guinness World Record ด้วยสำหรับโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายองค์กรสันติภาพโลกมากกว่า ยี่สิบ องค์กรทีเดียว เป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยสร้างสันติภาพให้บังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะสถานการณ์โลกในขณะนี้ก็เต็มไปด้วยความรุนแรงครับและก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคม เพื่อเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดี จึงจัดโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก ด้วยการรวมผู้ที่สนใจในการนั่งสมาธิให้เกิดความสุขภายใน และอธิษฐานจิตให้โลกใบนี้บังเกิดสันติภาพโลกอย่างแท้จริง นอกจากนี้นะครับเมื่อถ่ายภาพแล้วน้องๆทุกคนก็ได้ร่วมส่งรายนามนะครับเพื่อบันทึกสถิติระดับโลกหรือ Guinness World Record ดังที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นนะครับอนุโมทนาบุญกับน้องๆนะครับผู้รักสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจครับ